มันจะมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องสมมติโทรศัพท์วางอยู่สมมติโทรศัพท์วางอยู่วางอยู่
คนหนึ่งพูด
เล่นไม่รู้เรื่องแล้วหัวพี่ค่อม
ฮะ
นี่วางหัวพี่นี่อย่าไปละลานคนอื่นเขา
เอาก็นั่งลงนั่งลงนั่งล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 งนั่งลงสิ
มือหนักต้องหัวต้องเบียร์
หรอ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้นะคะเครื่องของเรานะคะกำลังทะยานบินนะคะขึ้นจากดอนเมืองนะคะอีกสักครู่นะคะเราจะบริการท่านด้วยอาหารมื้อสุดท้ายในชีวิตมื้อสุดท้ายในชีวิต นะคะ
เฮ้ย สายการบินอะไร
มื้อเย็น
ค่ะ ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะคะกรุณารัดเข็มขัดนั่งอยู่ที่นะคะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณฉุกเฉินนะคะเสื้อชูวิทย์เสื้อชูวิทย์นะคะจะอยู่
ชูชีพ
พอละนั่งลง <laughs>
อ้าว